เฮ้ยแต่พูดถึงความตลกแนวแบบแนวกาวๆแบบเนี้ยอยากจะแนะนำซีรีส์หนึ่งใน Netflix ชื่อ Aunty Donna
เพิ่งดูไปหนึ่งตอน
And Big O House of Fun หรืออะไรประมาณนั้นนะ Aunty Donna ก็คือสะกดแบบ Aunty ที่แปลว่าคุณป้าฮะ
ครับ
AUNTY แล้วก็ Donna DONNA คืออันเนี้ยเขาเหมือนเป็นช่อง YouTube ที่ทำตลกอ่ะ
อืม
ทำตลกแนวบทบาทสมมุติอะไรอย่างเงี้ย คิดมุกมาเล่นฮาๆกันอ่ะ แล้วก็ทำแล้วทำดังจนกระทั่ง Netflix เชิญให้ไปทำแบบโชว์ของตัวเองอ่ะ แล้วคือ มัน <laughs> คือคุณแจ็คดูแล้วว่าไงล่ะ
คือ
ดูไปตอนนึงอ่ะ
ผมจะบอกว่า มันประมาณตอนหนึ่งอะประมาณ 15% แรกผมเกลียดเลยเว้ย คือไม่คือเกลียดตรงที่ว่า
<laughs>
มันเล่นใหญ่อะผมจะเกลียดการเล่นใหญ่อะพี่แทนเข้าใจไหม
อืมอืม
แต่พอผมดูไปเรื่อยๆเว้ยเฮ้ย อันนี้มันเป็นความเล่นใหญ่แบบตั้งใจเล่นใหญ่อะ คือถ้า
ใช่ใช่
เราดูตลกหรือว่าดูหนังอย่างเงี้ยถ้ามันต้องการมันเล่นใหญ่อะมันคือการที่มันเล่นเกินใช่ไหมเกินไปอะ
ใช่
ทำให้เรารู้สึกบางทีก็แบบเขินแทนหรือรู้สึกคริ้งอะ
อืม
แต่อันเนี้ยพอดูไปสักพักเฮ้ยมันตั้งใจเล่นใหญ่นี่หว่าแล้วพอดูไปเรื่อยเออเพลินแล้วว่ะ <chuckles>
อืม
รู้สึกว่าอันเนี้ยมันบ้าบอจริงๆแล้วพอดูมันจนจบอะ แบบมีความรู้สึกนี้เลยนะตอนจบอะ
เออ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย <chuckles>
<laughs> เฮ้ยผมชอบมาก ผมดูทีเดียวแบบ6ตอนรวดเลยอะผมรู้สึกว่า มันเป็นอารมณ์ขันแนวกาวที่แบบพวกเราน่าจะชอบกันอะ
ผมผ่อนคลายมากดูแล้วรู้สึกคือไอ้ที่อุทานเมื่อกี้คือเป็นคำชมนะ
ฮะคือแนวเล่นใหญ่หลุดโลกทำหน้างี่เง่า
ผม ใช่
เรื่องที่ไม่มีสาระก็เอามาคุยกันอย่างแบบทำ
ใช่ ผมชอบจังหวะเวลาที่แบบเขา ตบมุกด้วยการทำจริงจังอะ
เออใช่ใช่
แสงสีเอฟเฟกต์มาครบ
คือบรรยายไม่ถูกอะแต่ว่า
เออ
คิดว่าหลายๆคนที่ชอบใกล้ๆเคียงกับพวกเราก็น่าจะชอบนะ Aunty Donna แนะนำให้ลองไปดูกัน
อืม
เออ คุณส้มลองไปดูด้วยนะ
เดี๋ยวอันที่พี่แทนส่งมาในกลุ่มใช่ไหมอันนั้นปะ
เออนั่นแหละ
อันนั้นเป็นส่งแบบเป็นอันนั้นน่ะเพลงนั้นมันไม่ได้อยู่ใน Netflix แต่เป็นเพลงที่อยู่เฉพาะใน YouTube ของเขา ไอเพลงที่แบบ
แต่อันนั้นนะ คือชอบตั้งแต่นั้นแหละ
ทั้งเรื่องนะ
แต่ยังไม่ได้ดูใน Aunty Donna ใน Netflix ไงแต่แค่แบบรู้สึกว่า
ทั้งตอนนะ
มันจะเป็นอย่างนั้นทั้งตอนอ่ะคืออันที่ส่งมาให้คุณส้มดูเนี่ย
ใช่ทั้งตอนมันเล่นใหญ่อะ
เป็นแบบประมาณว่าไอคนหนึ่งก็เดินมาแล้วร้องเพลง ลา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 เดินมาเรื่อยๆแล้วไอ้คนก็ผมกำลังขี้กูกำลังขี้แล้วสักพักไอ้คนลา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 มันก็เปิดประตูเข้าไปโอ๊ะเจอคนกำลังขี้อยู่ หลังจากนั้นมันก็แบบแต่งเพลงโอเปร่าเลยแบบโอ้ขอโทษทีที่เปิดประตูผมมาตอนที่มึงกำลังขี้อะไรแบบประมาณอย่างเงี้ย แล้วร้องแบบร้องยาวไปประมาณ5 นาที
แล้ว เล่นใหญ่แล้วเล่นใหญ่ด้วยแบบประมาณนี้ด้วยนะไอตอนแรกที่ผมดูอ่ะมันเหมือนกับสมมติมีคนเปิดประตูในบ้านอ่ะสมมติ
อืม
เออ
คุณแม็กเปิดประตูบ้านผมแล้วกันคุณแม็กเปิดประตูในบ้านคุณแม็กเปิดประตูในบ้านแล้วทั้งเรื่องมันคือ คุณแม็กเปิดประตูในบ้าน <chuckles>
ก็คือไอ้ตัวนักแสดงหลัก3คนเนี้ย มันทำหน้าต่างๆ ได้เบ้อมากไงคือการแสดงสีหน้าอะไรของมัน แต่ละแล้วทำซุ้มทำเสียงอะไรอย่างเงี้ยคือผมชอบมากเลย3คนเนี้ยตามไปดูต่อใน YouTube อีกยาวเลยอ่ะ
อืม
ก็แนะนำไว้นะฮะ Aunty Donna's
ครับ
ถ้ารายการคุยหนัง